ไปนะคะเข้าแล้วโอเคค่ะพี่นะคะ
ครับผม
พูดถึงวันนี้เลยค่ะวันนี้
โอ้วันนี้นะครับก็เป็นแคมเปญพิเศษนะครับก็คือเป็นเพลงพิเศษที่ผมได้ร้องนะครับชื่อว่าเพลง 15 ปีที่ผูกพันนะครับคือเป็นการร่วมงานกันระหว่างสิงโตนำโชคนะครับกับ Honda Leasing นะครับก็คือ แต่งเพลงพิเศษขึ้นมานะครับผมเนี่ยก็มีหน้าที่ร้องนะครับแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ร้องเพื่อที่จะขอบคุณนะครับลูกค้า Honda Leasing ที่อยู่ร่วมสุขกันมานะครับ15 ปีแล้วนะครับผม
อืม
เนื้อหาเพลง
อ่านะคะ
เนื้อหาเพลงนะครับก็พูดถึงว่า ความสุขความอบอุ่นนะครับที่เราได้ร่วมสุขกันมา15ปีนะครับก็ผ่านมานานแล้วแต่เราก็ยังรักใคร่กันดีนะครับยังอุดหนุนกันอยู่เรื่อยๆครับผม
อ่ะอย่างเบื้องหลังการไปถ่ายทำ
เบื้องหลังก็โอ้สนุกมากเลยนะครับเบื้องหลังนี่เราก็ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอกันนะครับก็มีฝนบ้างนะครับมีแดดบ้างแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ฝนลงปุ๊บเราก็ถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่ากล้องเปียกนะครับเราก็เลยต้องหยุดฝนไว้ก่อนนะอันนี้ค่อนข้างจำกัดนะที่เราก็สนุกกับการต้องทำงานแข่งกับฟ้าฝนนะฮะแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีก็มีพระเอกนางเอกนะครับซึ่งเดี๋ยววันที่9นะฮะเราก็จะได้ดูกันนะครับ MV เพลง15 ปีที่ผูกพันนะครับพระเอกนางเอกน่ารักมากนะครับเขาเล่นกันได้แบบว่าโอ้กระหนุงกระหนิงนะครับส่วนผมนี่ก็มีหน้าที่แบบว่าร้องเพลง ร้องไปเรื่อยๆนะครับผู้กำกับก็สั่งว่าร้องไปร้องไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเขาโฟกัสเอาข้างหลัง เรามีหน้าที่ร้องไป
เออ
ร้องไปร้องไปร้องไปมาดูหน้ามอนิเตอร์เห็นครึ่งตัวนะครับแต่ก็มีเห็นหน้าเราบ้างนะครับ ก็น่าติดตามนะครับยังไงก็ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ15 ปีที่ผูกพันวันที่9ได้ชมอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
ดีใจไหมทำไม Honda เลือกเราที่ Honda เลือกเราแล้วคิดว่าเป็นเพราะอะไร
อ๋อ <laughs> ก็ดีใจนะครับที่ Honda เลือกเราเอ๊ะถามเหมือนเอ๊ะทำไม Honda ถึงเลือกเรานะครับก็ ดีใจนะครับที่ Honda เขานึกถึงสิงโตนำโชคนะครับและอยากให้มาถ่ายทอดบทเพลงนี้นะครับก็คิดว่า น่าจะเป็นแบบ character ที่เหมาะมาก กับเนื้อหาเพลงที่อบอุ่นนะครับเหมือนคนที่อยู่กันมา15 ปีแล้วนะครับก็ Honda คงรู้สึกว่าเหมือนผมอยู่กับเขามา15 ปีแล้วนะครับ
เห็นตรงนี้จากเราเห็นจากความเป็นผู้ชายอบอุ่นของสิงโต
เห็นจากความเป็นผู้ชายอบอุ่นก็เลยให้มาถ่ายทอด
อืม
เรื่องราวของความอบอุ่นนะครับในเนื้อหาเพลงครับผม
อืม
ค่ะ
อืม
โอเคสุดท้ายฝากผลงานให้ได้ติดตาม
ครับก็ฝากผลงานนะครับเพลงนี้เลยนะครับ15 ปีที่ผูกพันนะครับวันที่9ได้ชมอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยเพลงที่ พูดถึง ความผูกพันนะครับความผูกพันที่เราอยู่ร่วมกันมา15 ปีนะครับเหมือนเป็นการขอบคุณด้วยนะครับของลูกค้า Honda Leasing นะครับที่อยู่กันมาเนิ่นนานนะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยครับ15 ปีที่ผูกพันครับผม
โอเคค่ะได้ไหมคะขอบคุณค่ะ